มาดูรายละเอียดของยานอวกาศขนาดเล็กนะครับที่น่าสนใจมากๆ ยานลำนี้มีชื่อว่า Lunar Trailblazer นะครับเป็นยานอวกาศขนาดเล็กที่จะไปบินรอบดวงจันทร์ แล้วนี่คือเทรนด์ใหม่เลยนะครับ หรือว่าแนวคิดใหม่ของโครงการอวกาศของ NASA ซึ่งจะแบ่งเครื่องไม้เครื่องมือออกเป็นยานอวกาศขนาดเล็กๆ เรื่องเล่าอวกาศ ยานอวกาศขนาดเล็กก็ใช้ต้นทุนไม่สูงมากนะครับ แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ได้ดีนะครับ เมื่อ 2 วันก่อนผม อธิบาย โครงการที่กำลังไปสดๆร้อนๆเลยนั่นก็คือโครงการ IM2 นะฮะหรือว่ายานอวกาศ Nova C ซึ่งจะเป็น Payload Commercial นะครับที่จะขนอุปกรณ์ต่างๆ เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ ไปลงบนดวงจันทร์ เพื่อเตรียมตัวให้กับโครงการ Artemis ในอีกปี 2 ปีข้างหน้า ทีนี้ในข่าว 2 วันที่แล้วเนี่ยผมทิ้งท้ายไว้อันหนึงในส่วนที่เป็น secondary payload นะครับ ก็คือ มียานลำเล็กลำหนึ่งนะฮะเป็นดาวเทียมลำเล็ก ชื่อว่า Lunar Trailblazer นะครับ แล้วก็เล่าไปแล้วด้วยนะอันนี้ทวนความจำให้คุณผู้ชมนะ ก็คือ เครื่องไม้เครื่องมือแบบใหม่เนี่ยที่จะไปใช้บนดวงจันทร์เนี่ยมันจะไม่ลงไปบนพื้นผิวดวงจันทร์ละยกเว้นงานบางอย่างนะครับ ที่อย่างเช่นพวกแท่นขุดเจาะอะไรเงี้ยอันนี้ต้องลงไปที่พื้นผิว แต่ถ้าเป็นเครื่องมือที่จะต้องทำงานอยู่บนดวงจันทร์เป็นเวลานานๆเนี่ยเขาจะทำเป็นดาวเทียม แล้วก็จะลอยเลยลอยรอบดาวลอยรอบดวงจันทร์โคจรบนดวงจันทร์ซึ่งบอกเลยครับว่าอีกหน่อยเนี่ยเรามองดวงจันทร์เนี่ยเราจะเห็นดาวเทียมบินเป็นแบบว่าโอ้แมงวันตอมก้อนอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะฮะบินนัวเลยนะฮะหนึ่งในนั้นคือลำนี้นะฮะ Lunar Trailblazer ขนาดนี้นะครับเป็นยานอวกาศขนาดเล็กนะฮะเป็นดาวเทียมไซส์เล็ก น้ำหนักเพียงแค่ 200 กิโลกรัมเท่านั้นเอง โอ้โห ถ้าเทียบนะฮะ ยานลำนี้ เล็กกว่า THEOS 2 ที่เป็นดาวเทียมของคนไทยเนี่ยนะฮะของทางจิสด้าเนี่ยนะครับ เล็กกว่าครึ่งหนึ่ง เพราะว่าจิสด้าตัว THEOS 2เนี่ยน่าจะประมาณ 400 กิโลกรัม ตัวนี้แค่ครึ่งเดียวเอง 200 กิโลกรัม เป็นผลงานการสร้างของ Jet Propulsion นะฮะ แล้วก็ดูแลด้านเทคโนโลยีโดย Caltech นะครับ California Institute of Technology ไม่ใช่ปั๊มน้ำมัน Caltech นะฮะ คนละอันกัน อันนี้สะกดแบบเดียวกัน แต่เป็นเทคโนโลยีนะ Caltech California Tech <laughs> นะฮะ เป็นดาวเทียมลำเล็กครับที่จะทำหน้าที่ศึกษาวัฏจักรน้ำบนดวงจันทร์ ข้อมูลทั้งหมดของ Lunar Trailblazer เนี่ยจะเป็นประโยชน์อย่างมากกับโครงการ Artemis ที่จะมีนักบินอวกาศจากโลกของเราไปลงบนดวงจันทร์อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ไม่ได้ลงมาน่าจะเกือบๆ 50 ปีแล้วนะครับ นี่คือยานลำหนึ่งครับที่จะถูกส่งขึ้นไป แล้วจะเป็นดาวเทียมดวงแรกๆนะที่ลอย อันดับต้นๆน่ะลอยอยู่บนดวงจันทร์ แนวคิดแบบนี้นะครับ มันมีมาสักพักแล้วใน NASA นะครับเขาเรียกโครงการแบบนี้ว่า Simple X นะฮะหรือ Small Innovative Mission for Planetary Exploration นะฮะมันจะเป็นโครงการที่ให้หน่วยงานต่างๆเนี่ยนะฮะส่งเป็น proposal ขึ้นมาว่าคุณมีไอเดีย ในการสร้างอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งขึ้นมา เพื่อทำงานบนอวกาศ บนดวงจันทร์บนดาวดวงต่างๆ ไม่ใช่แค่ดวงจันทร์อย่างเดียวด้วย จะเป็นดาวอังคารหรือดาวดวงไหนก็ได้นะครับ หรือจะเป็นดวงจันทร์ IO หรือจะเป็นพวกดาวเคราะห์น้อยอะไรก็ได้ ส่งประกวดกันอยู่ใน NASA นะฮะ NASA ก็จะดูว่าโครงการไหนน่าสนใจ ส่งประกวดกัน โดยมีข้อแม้ว่าต้องเป็นโครงการที่มีขนาดเล็ก แล้วก็ไม่แพงนะครับ คือมีน้ำหนักไม่เกิน 100-200 กิโลกรัม ใช้งบไม่สูงมาก ทำหน้าที่ได้หน้าที่เดียว แต่ต้องออกแบบให้ดีว่าสามารถทำงานได้นานแค่ไหน แล้วจะได้ประโยชน์จากข้อมูลที่ได้มามากน้อยแค่ไหนนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ อย่าง ภารกิจสำรวจดาวอังคารต้นทุนต่ำของ NASA ก็คือ Escapade นะฮะ Escapade นี่ก็ใช้เงินไปแค่ 70 ล้านเหรียญเองนะครับ ถือว่าน้อยมาก เพราะว่าโครงการอวกาศโครงการหนึ่งเนี่ยต้องมีเป็นพันล้านเหรียญ อันนี้ยังไม่ถึงร้อยเลยนะฮะ 70 ล้านเหรียญนี่หรือ Luna HMAP ตัวนี้ก็ถูกส่งไปดวงจันทร์นะฮะ ไปพร้อมกับ Artemis 1 นี่แหละนะครับ แล้ว Lunar Trailblazer ก็เป็นตัวหนึ่งที่ผ่าน Proposal นะครับผ่านคณะกรรมการขึ้นมาได้ว่าน่าสนใจมากๆ ก็เลยถูกบรรจุไปใน Nova C ลงไปใน Second Payload นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ ซึ่ง Lunar Trailblazer นี้นะครับ คนที่เสนอโปรเจกต์คือคุณเบธานีเอลแมน เป็นนักวิทยาศาสตร์ดาวเคราะห์จากสถาบันคาลเทคนะครับ แล้วก็ไปจ้าง Lockheed Martin ในการสร้างยานลำนี้ขึ้นมานะครับ วัตถุประสงค์หลักของ Lunar Trailblazer คือการทำแผนที่น้ำแข็งทั้งหมดบนดวงจันทร์ สังเกตว่าเราจะมีอันนึงใช่ไหมที่เป็นยานกระโดด กระโดดลงไปในหลุมดวงจันทร์เลยใช่ไหมเพื่อไปศึกษาน้ำแข็ง เสร็จแล้วไอยานลำนี้ก็จะแลกข้อมูลกันด้วยกับดาวเทียม Lunar Trailblazer นี้ จะบอกว่าเอ้ยตรงไหนเป็นน้ำแข็งบ้างยืนยัน แล้วเขาก็จะทำแผนที่เก็บข้อมูลทั้งหมดว่าบนดวงจันทร์ทั้งหมดเนี่ยมีหลุมตรงไหนที่ยังมีน้ำแข็งอยู่ และมีปริมาณพื้นที่เท่าไหร่ โครงการนี้จะดีกว่าที่ NASA เคยทำมาแล้ว สมัยก่อนเคยทำ Moon Mineralogy Mapper นะครับ ไปกับจันทรา1ของอินเดียนะฮะ คืออันนั้นเนี่ยประสบความสำเร็จก็จริงว่าค้นพบว่าในดวงจันทร์ยังมีน้ำอยู่ใช่ไหมครับ ก็คือแทง แท่งสำรวจเนี่ยลงไปในดินนะฮะ แทงลงไปลึกลึกลงไปประมาณครึ่งเมตร 50 เซนนะฮะ แล้วค้นพบว่า มันมีโมเลกุลของน้ำอยู่ใต้พื้นผิวดวงจันทร์ ดวงจันทร์นี้อุ้มน้ำอยู่นะฮะ อุ้มน้ำอยู่เลยเป็นชุ่มๆน้ำเลย แต่ผิวนอกเนี่ยแห้งสนิท เพราะว่าอุณหภูมิมันไม่ได้นะครับ บรรยากาศมันไม่ได้ ก็เลย ได้ข้อมูลนี้มานะครับ แต่ว่าถ้าเราจะไปทำแผนที่ด้วยยานโลเวอร์ที่วิ่งไปรอบๆดวงจันทร์โอ้โห น่าจะเหมือน Curiosity อ่ะวิ่งกันมาไม่รู้กี่สิบปี ยังไม่ทั่วเลย ได้พื้นที่นิดเดียวในดาวอังคารนะฮะได้พื้นที่นี่ไม่มากเลยนะฮะก็เลยคิดว่าออกแบบเป็นยานขนาดเล็กแล้วบินรอบเลยดีกว่านะครับเป็นดาวเทียมบินรอบไปเลย โคจรรอบไปเลย โดยโครงการเก่านี้นะครับ เครื่องมือเนี่ยมันมีความสามารถไม่มากพอที่จะแยกความแตกต่างระหว่างไฮดรอกซิล กับ H2O เพราะว่า มันจะมีคุณสมบัติที่คล้ายเคียงกันมากนะครับเขาก็เลยบอกว่าถ้างั้นเราใช้สเปกตรัม ใช้ยานบินรอบแล้วยิงสเปกตรัมลงไป แล้วก็บวกกับไอตัวกระโดดเนี่ยกระโดดลงไปในหลุม แล้วยืนยันพื้นที่ก็จะได้ตำแหน่งของพื้นที่ที่เป็นน้ำแข็ง แล้วก็ระบุปริมาณน้ำทั้งหมดที่เราไม่ต้องขุดเจาะบนดวงจันทร์นะครับ ที่ต้องทำแผนที่ทั้งหมดนี้เพื่ออะไรเพื่อจะได้รู้ว่าเรามีปริมาณน้ำแข็งเท่าไหร่ และเราจะใช้ประโยชน์จากน้ำแข็งนี้ได้มากน้อยแค่ไหน แล้วหลังจากนั้นเราค่อยไปเจาะลงไปในพื้นดิน ว่าเราจะสามารถเอาโมเลกุลน้ำที่มีอยู่ในดวงจันทร์เอาไปทำอย่างอื่นได้ไหมโอ้โหการมีน้ำหรือการมี H2O นะครับจะอยู่ในรูปแบบใดก็ตามแต่เป็นของแข็งเป็นน้ำแข็งก็ตามแต่บนดวงจันทร์เนี่ยนะฮะมันจะเป็นประโยชน์มากๆ เพราะอะไรถ้าเราจะไปสร้างฐานอยู่บนนั้น ถ้าเราจะไปเริ่มต้นการเดินทางอวกาศอยู่บนนั้น H ก็เป็นไฮโดรเจน O ก็กลายเป็นออกซิเจนนะครับสร้างระบบออกซิเจน สร้างอากาศให้นักบินอวกาศหายใจ เตรียมตัวสำหรับเดินทางไปได้ ไม่งั้นต้องขนส่ง payload ไปจากโลก อัดใส่แท้งไป โอ้โห สิ้นเปลืองมากๆนะครับ ถ้าอยู่บนนั้นแล้วทำได้เนี่ยนะฮะ ดีเลยเป็นเชื้อเพลิงและเป็นอุปกรณ์สำหรับการหายใจได้เป็นอย่างดี บนยานอวกาศ Lunar Trailblazer ตัวนี้จะมีอุปกรณ์ 2 ตัวที่เป็นอุปกรณ์หลักๆนะครับ นั่นก็คือ HVM3 ตัวนี้นะครับจะเป็นอุปกรณ์ถ่ายภาพ แล้วก็ถ่ายด้วยคลื่นอินฟราเรดย่านสั้นนะครับ อยู่ที่ประมาณ 1,600 ถึง 3,600 นาโนเมตรนะครับ อันนี้ก็คืออินฟราเรดที่อยู่ในบ้านเราเลยนะ บ้านเราเนี่ยตาเราเริ่มมองไม่เห็นตรงที่เลย 900 นาโนมิเตอร์ไปใช่ไหมฮะ นั่นอันนั้นก็เข้าสู่อินฟราเรดละนะฮะ 1,600 3,600 นาโนเมตรอะไรเงี้ยนี่ก็คือความร้อนที่เกิดขึ้นโดยที่เรามองไม่เห็นบนโลกเรานี่เองนะครับ ซึ่งอุปกรณ์นี้จะใช้เทคนิค push bloom scanning นะครับ กวาดสแกนไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะดึงเอาค่าสเปกตรัมของอินฟราเรดขึ้นมา และนำมาวิเคราะห์ว่าตรงไหนเป็นน้ำ โดยที่จะสามารถแยกไฮดรอกซิลกับ H2O ออกจากกันได้ด้วย แล้วยังมีอุปกรณ์อีกชนิดหนึ่งครับ ที่ชื่อว่า Lunar Thermal Mapper ตัวนี้นะครับ ก็ ทำหน้าที่เป็น Hyperspectral Imaging นะครับ ก็คือทำงานในหลายช่วงคลื่นครับ มีตั้งแต่ Visible Light Near Infrared Short Wave นะครับ แล้วก็สามารถใช้คลื่นอินฟราเรดย่าน Thermal Infrared นะครับ คือตั้งแต่เป็นย่านอินฟราเรดสูงๆอ่ะตั้งแต่ 8,000 นาโนมิเตอร์ไปจนถึง 14,000 นาโนมิเตอร์ เพื่อวัดอุณหภูมิพื้นผิวครับ Thermal Mapper ก็คือวัดทำอุณหภูมิพื้นผิวบนดวงจันทร์นะฮะ เอาข้อมูลทั้งหมดมาประกอบเราก็จะได้พื้นที่หรือว่าแผนที่ที่เป็นวัฏจักรน้ำทั้งหมดของดวงจันทร์นะครับ อยากให้คุณผู้ชมจำชื่อ Lunar Trailblazer นี้ไว้ดีนะครับ นี่คือโครงการที่ได้รางวัลแบบได้รับคำชื่นชมมากๆ จาก NASA นะครับ มันจะเป็นเครื่องมือที่สำคัญมากๆ เราจะได้เห็นผลงานของ Lunar Trailblazer อีกเยอะหลังจากที่มันถูกปล่อยแล้วก็เริ่มปฏิบัติการบนดวงจันทร์ไปแล้วจำชื่อนี้ไว้ให้ดี Lunar Trailblazer นะครับ คล้ายๆ Chevrolet Trailblazer เลย เรื่องเล่าอวกาศ